สวัสดีครับนักเรียนครับผมวันนี้เราก็มาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องงานพลังงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อก็จะเป็นวิธีการหางาน คราวที่แล้วเราทราบแล้วนะครับว่างานนั้นเป็นผลคูณของแรงกับระยะทาง ซึ่งแน่นอนนะครับเราทราบว่างานเนี่ยมาจากกฎนิวตันนะครับซิกมา F เท่ากับ ma ถูกไหม แล้วเกก็พิสูจน์ให้ดูว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนเป็นซิกมา FS นะครับเท่ากับ1/2 mv กำลัง2ลบด้วย1/2 mu ยกกำลัง2ถูกไหมครับ ทีนี้โกเอกเรียก fs ว่าอะไร เรียกว่างาน นะครับแล้วเรียก1/2 mv กำลัง2ว่าอะไรนะครับก็เรียกว่าพลังงานจลน์ ดังนั้นตอนนี้แรงทำให้เกิดความเร่งแต่งานทำให้พลังงานจลน์ของวัตถุเปลี่ยนไปเรารู้เลยคราวที่แล้วนะครับซึ่งนะครับจากกฎของนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma นั้นนะครับเราบอกงี้ครับเราจะรู้ว่าแรงนะครับกับความเร่งไอ้นี่ทิศเดียวกันถูกไหม สีน้ำเงินนี่ทิศเดียวกันนะครับ ทีนี้ไอ้ความเร่งนั้นนะครับก็ทำให้เกิดการกระจัด ทิศเดียวกันนะครับความเร่งนั้นก็ทำให้เกิดการกระจัดนะครับและการกระจัดนั้นก็อยู่ในทิศเดียวกันด้วยนะครับ ก็ต้องอยู่ในทิศ เดียวกับ A นะครับแล้วก็ F เป็นเช่นนี้แล้วนะครับถ้าเราจะหางานเนี่ย FS เนี่ย W เท่ากับ FS เนี่ย งานในที่นี้นะครับจึงต้องเกิดจากแรงนะครับกับการกระจัดที่อยู่ในแนวเดียวกับแรงนั้น จึงจะเป็นงานนะครับหน่วยก็คือนิวตันเมตรหรือจูล ดังนั้นถ้าถามว่าเอาโกเอกครับแล้วถ้าแรงไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกับระยะครับหรือระยะไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกับแรงนะครับเช่นมีแรงบางแรงที่ระยะไปอีกทางนึงแต่ว่ามันเคลื่อนที่ไปอีกทางนึงนะครับเราจะมาดูว่าแล้วเราจะมีวิธีคิดอย่างไร ตอนนี้นะครับก็เรามาคิดตามนะครับ สมมุตินะครับมีวัตถุหนึ่งนะครับอยู่วางอยู่บนพื้นราบนะครับเกิดแรง F นะครับทำมุมเซตานะครับส่งผลให้วัตถุนี้นะครับเคลื่อนที่ไปได้นะครับเป็นระยะทางทั้งหมด S ตามแนวราบ แรงที่กระทำอื่นๆนะครับก็มีน้ำหนักของมัน mg มี n นะครับแล้วก็มีแรงเสียดทาน F ดังนั้นในเรื่องนี้นะครับนักเรียนอาจจะใช้กฎของนิวตันในการคิดได้เพราะเรียนแล้วเทอมที่แล้วแต่คำถามในตอนนี้คือเราต้องหางานนะครับหางานก่อนเพื่อไปใช้ในกฎอนุรักษ์พลังงานอย่างที่เคยบอกไว้ว่าเราจะหางานยังไง นะครับซึ่งตอนนี้เรามาดูนะครับแรง F ที่กระทำนั้นเราสามารถหางานของแรง F ได้นะครับโดย ใช้ FS แต่ต้องเป็นแรงที่อยู่ในแนวเดียวกับระยะ ซึ่งในที่นี้คือ F cos theta แล้วก็ S ถูกไหมครับ เราจะแตกแรงแบบนี้นะครับ F cos theta ขึ้นไปข้างบน F sin ดังนั้นถ้าแรงทำมุมเซตากับระยะนะครับ งานก็จะกลายเป็น Fs cos theta ที่เราเคย ท่องกันนะครับ หรือเราท่องเอาไว้แล้วนะครับ และนี่คือเหตุผลนะครับ อันนี้อันดับแรก อันดับที่2นะครับ งานของแรงเสียดทานนะครับ งานของแรงเสียดทานนะครับ เป็นแรงที่อยู่ในทิศตรงกันข้าม ถูกไหมครับ แรงเสียดทานตัวนี้อยู่ในทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ สำหรับแรงที่อยู่ในทิศตรงข้ามนั้นนะครับ งานก็จะกลายเป็นลบ Fs และงานก็จะมีค่าติดลบ ก็แน่นอนแรงเสียดทานมันทำให้ความเร็วมันลดลงนะครับ ดังนั้นงานก็ต้องเป็นลบ แต่ถ้าเป็นแรงดึงทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้น พลังงานมันเพิ่ม งานก็เป็นบวก แต่ถ้าทำให้พลังงานมันลด งานก็ติดลบ ด้วยเหตุนี้นะครับ ย้อนกลับไปดู ตอนเริ่มเราจะรู้เหตุผลว่ามันซิกมา F ใช่ไหม ถูกไหมครับซิกมา F ก็คือแรงดึงลบแรงต้าน อันนี้ก็มีอันที่2นะครับ แรงที่อยู่ในทิศตรงข้ามงานก็ติดลบ อันดับที่3งานของแรง N นะครับ กับงานของแรง mg ตอนนี้เรามาดูว่าแรง N กับ mg มันทำไมกับการเคลื่อนที่นะครับ N ขึ้น mg ลง ซึ่ง N กับ mg นี้ไม่ได้มีผลกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมครับ เพราะในการพิจารณากฎนิวตันสำหรับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั้น เราใช้ F cos theta กับแรงเสียดทานเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้งานของแรง N ในงานในกรณีของแรงตั้งฉากกับงานในกรณีของแรง mg จึงมีค่าเป็น0กรณีที่3แต่ถ้าเป็นกรณีธรรมดาก็ Fs ธรรมดา แต่ถ้าเป็นกรณีแรงที่อยู่ในทิศเดียวกับระยะ อันนี้ไม่มีปัญหา คือระยะโกเอก ซิ่งไปหน่อยนะครับ เอาใหม่ครับ แต่ถ้าเป็นแรงนะครับกับระยะอยู่ในทิศเดียวกัน ตรงนี้ก็งานก็ Fs ไม่มีปัญหา สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถหางานของแรงได้ทุกแรงนะครับ แต่มีข้อแม้คืองานของแรงไหนโจทย์จะบอกนะครับ ให้หางานของแรงเสียดทาน ให้หางานของน้ำหนัก ให้หางานของแรง F นะเราจะพิจารณาเฉพาะแรงนั้นนะครับ แบ่งเป็นกรณีธรรมดา กรณีธรรมดาก็จับคูณกันเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แบ่งเป็นกรณีทำมุมเซตานะครับ ก็ Fs cos เซตานะครับ แบ่งเป็นกรณีอยู่ในทิศตรงข้ามนะครับ ก็เป็นลบ Fs นะครับ และถ้ามันตั้งฉากนะครับ งานก็จะกลายเป็นศูนย์ ซึ่ง ไอ้ทั้งหมดนี้นะครับ ขอให้นักเรียนจำว่าเป็นงานของแรงที่คงที่ งานของแรง คงที่ ซึ่งแน่นอนมันมีแรงเดียวใช่ไหมกระทำ5นิวตัน เป็นระยะ10เมตรว่าไปนะครับ หรือไม่ก็8นิวตันเป็นระยะกี่เมตรว่าไป คือแรงมันมีค่าคงที่นะครับ แล้วถ้าแรงไม่คงที่ทำยังไงนะครับ เรามาดูครับ ในกรณีที่แรงกระทำนะครับให้เกิดการเคลื่อนที่และแรงนั้นมีขนาดไม่คงที่นะครับเราสามารถ พิจารณานะครับหางานของแรงแรงนั้นได้นะครับโดยใช้ พื้นที่ใต้กราฟนะครับของกราฟระหว่างแรงนั้นกับระยะ สมมติแรงแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะครับก็ใช้หลักการเดียวกับเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนในม.4 เทอม1นะครับเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับเราจะมีกราฟระหว่างความเร็วกับระยะ ซึ่งแน่นอนนะครับเราแบ่งเป็นกรณีที่1ถ้าความเร็วคงที่นะครับเราหาระยะจากความเร็วคูณเวลาจำได้ใช่ไหม แต่ถ้าความเร็วไม่คงที่อ่ะ อันดับที่2นะครับถ้าความเร็วไม่คงที่นะครับเราก็สามารถหาระยะได้นะครับจากพื้นที่ใต้กราฟ ของกราฟ ความเร็วนะครับกับเวลา ความเร็วเวลานะครับถ้ามันคูณกันและถ้าความเร็วไม่คงที่ก็ใช้พื้นที่ใต้กราฟเหมือนกันนะครับแรงกับระยะ นะครับถ้าแรงคงที่นะครับก็แบ่งเป็นอันดับแรกนะครับในการหางานนั้น ถ้าแรงคงที่ นะครับเราก็หางานจาก Fs นะครับซึ่งมันแบ่งเป็น Fs cos theta อยู่ในทิศตรงข้ามติดลบงานเป็นศูนย์อันนี้ก็ว่าไปสำหรับแรงคงที่และในกรณีที่แรงไม่คงที่นั้นนะครับ เราก็จะใช้สูตรว่า W นะครับหรืองานของแรงนั้นจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ นะครับของกราฟ F กับ S นี่คืองานในกรณีที่แรงไม่คงที่ ซึ่งตรงนี้นะครับไอ้ข้างหน้าของพื้นที่ใต้กราฟนั้นนะครับนักเรียนก็ต้องติดลบด้วยถ้าแรงนั้นตรงข้ามถูกไหมครับใส่ลบ ถ้าแรงนั้นตรงข้าม ตรงนี้นะครับเราต้องคูณคอสเซตาเข้าไปนะครับ ถ้ามันทำมุมเซตานะครับถ้าแรงกับระยะทำมุมเซตากัน แน่นอนว่าพื้นที่ใต้กราฟก็เป็นแค่ Fs นะครับเราต้องใส่ลบกับใส่คอสเซตาเองในกรณีที่แรงอยู่ที่ตรงข้ามกับ แรงที่ทำมุมเซตา นะตอนนี้นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าเราสามารถหางานของแรงคงที่ได้ด้วยวิธีใดบ้างนะใส่คอสเซตาใส่ลบเป็นศูนย์มาไปธรรมดาถ้ามันมีทิศเดียวกันแต่ถ้าแรงไม่คงที่ก็ใช้ พื้นที่ใต้กราฟนะครับของกราฟแรงกับระยะ ถัดมาเรามาดูว่าแล้วถ้ายากขึ้นไปกว่านั้นอีกโจทย์จะเป็นยังไง นะครับแน่นอนครับถ้าโจทย์ให้แรงกับโจทย์ให้ระยะมาเขาจับคูณกันเลยแต่ถ้าโจทย์ไม่ให้แรงมา ไม่ให้ระยะมาเราสามารถหาแรงที่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้เราสามารถหาระยะที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปได้นะครับโดยใช้ความรู้เรื่อง กลศาสตร์ของเทอมที่แล้ว ดังนั้นนะครับ ตารางนี้นะครับก็จะเขียนการหาแรงนะครับและการหาระยะกระจัดนะครับหรือระยะทางในแนวเดียวกับแรงนั้นใน2กรณี โดยแบ่งเป็นกรณีแรกนะครับกรณีนี้วัตถุเคลื่อนด้วยความเร็วคงที่ หรือพูดง่ายๆว่าความเร่งของวัตถุมีค่าเป็นศูนย์ ในกรณีที่ความเร่งของวัตถุเป็นศูนย์นั้นเราสามารถหาแรง F นะครับได้จากผลรวมของแรงที่ทำกับวัตถุเป็นศูนย์แปลว่ามันอยู่ในสภาพสมดุลนะครับซึ่งแบ่งเป็นผลรวมของแรงในแกน x เป็นศูนย์นะครับกับผลรวมของแรงในแกน y เป็นศูนย์ซึ่งถ้าโจทย์ไม่ได้บอกแรงที่กระทำให้มันเคลื่อนมานักเรียนจำเป็นต้องหาแรงนี้เอง และหาระยะได้นะครับจากสูตรว่า S เท่ากับ vt สูตรเดียวเท่านั้น ถัดมาอันดับที่2นะครับในกรณีที่ วัตถุมีความเร่ง แปลว่าวัตถุเคลื่อนด้วยความเร็วที่เปลี่ยนไปนะครับเราจะหาแรงที่กระทำกับวัตถุนั้นได้อย่างไร ถ้าวัตถุมีความเร็วที่เปลี่ยนไปหรือมีความเร่งนั้นนะครับเราจะสามารถหาแรงที่กระทำได้นะครับตามสูตรว่าซิกมา F เท่ากับ ma หรือกฎของนิวตัน นะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นซิกมา F ของแนวที่เคลื่อนนะครับเท่ากับ ma นะครับสำหรับแนวที่ไม่เคลื่อนนั้นนะครับผลรวมของแรงก็จะเป็นศูนย์อีกอันนี้คือกรณีวัตถุเคลื่อนแนวราบ นะครับถ้าวัตถุเคลื่อนแนวราบแบบนี้ เราใช้สูตรบนนะครับในการแก้ปัญหา สำหรับระยะนะครับระยะกระจัดตามแนวเดียวกับแรงที่เคลื่อนที่ได้นั้นนะครับเราสามารถหาได้โดยใช้การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับคงที่นะครับก็เริ่มตั้งแต่ s เท่ากับ ut นะครับสูตรนี้ใช้หาระยะนะครับเมื่อเราทราบเวลาบวก1ส่วน2 at กำลัง2นะครับ v กำลัง2นะครับเท่ากับ u กำลัง2บวก 2as อันนี้ใช้หาระยะเมื่อเรารู้ความเร็วต้นกับความเร็วปลาย และ s นะครับเท่ากับ u บวก v คูณ t ส่วน2นะครับอันนี้ใช้หาระยะนะครับในกรณีไม่ทราบความเร่งแต่รู้ความเร็วต้นความเร็วปลายแล้วก็เวลา นะครับตารางนี้นะครับก็จะทำให้นักเรียนสามารถทำโจทย์ยากได้นะครับเพราะในการหางานแบบที่มันยากนะครับนอกจากนักเรียนจะรู้ว่าแรงกระทำแต่ละแบบนั้น ทำยังไงนะครับใส่คอสเซตาใส่ลบหรือว่าอะไรนักเรียนยังต้องสามารถหาแรงที่ทำกับวัตถุเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เรานัดกันไว้ว่าจะสั้นๆนะครับพูดไปพูดมา ยิ่งพูดยิ่งมา <laughs> นานตั้ง10 กว่านาทีก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็โชคดีทุกคนครับ สำหรับใครที่ ต้องการเรียนต่อนะครับ ต้องการเรียนฟิสิกส์กับโกเอกต่อนะครับสามารถติดตามโกเอกได้ทาง YouTube Channel นะครับฟิสิกส์โกเอกนะครับแล้วก็ www.physicskoake.com ครับสวัสดีครับ